ตะลึง ต้นข้าวร้องเพลงนี้ ยอดวิวเฉียดทะลุ 10 ล้าน กลายเป็นกระแสไวรัลทันที สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกคน วันนี้แอดมินมีเรื่องราวสุดฮือฮาที่ต้องบอกเลยว่า ทั้งตะลึง ทั้งซึ้งไปพร้อมกันค่ะ เพราะอยู่ดีๆ ชื่อของต้นข้าว สุปรียา ศิลปินสาวเสียงใส ขวัญใจแฟนคลับทั่วประเทศ ก็กลับมาขึ้นฟีดโซเชียลแบบถล่มทลายอีกครั้ง และต้นเหตุของกระแสไวรัลในครั้งนี้ มาจากคลิปเดียวเท่านั้นค่ะ คลิปที่มีแฟนคลับท่านหนึ่งได้นำเสียงร้องของน้องต้นข้าว ในบทเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝา ไปโพสต์ลงบนแอป TikTok แต่ใครจะคิดล่ะคะว่า เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้น คลิปนี้จะกลายเป็นกระแสไวรัลทั่วทั้งแพลตฟอร์ม ยอดวิวพุ่งทะลุเกือบ 10 ล้านวิว และล่าสุด ตัวเลขก็ยังคงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ประมาณ 9 ล้านกว่าๆ ยอดกดหัวใจทะลุไปแล้วกว่า 547,000 ครั้ง มียอดคอมเมนต์มากถึง 5,843 ข้อความ และที่น่าทึ่งที่สุดคือ มีคนบันทึกเก็บไว้ดูซ้ำๆ ถึงกว่า 24,700 ครั้ง รวมถึงการส่งต่อคลิปไปยังเพื่อนๆ หรือแชร์ต่อในแอปอื่นๆ อีกกว่า 14,800 ครั้ง ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีคนหยิบเสียงร้องของน้องต้นข้าว ไปใช้ทำคลิปรีมิกซ์หรือสร้างคอนเทนต์ต่ออีกกว่า 5,000 โพสต์ เรียกได้ว่าเป็นพลังเสียงไวรัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของน้องต้นข้าวเลยก็ว่าได้ค่ะ และเมื่อแอดมินลองฟังดีๆ ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า เข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำไมคนถึงน้ำตาซึมกันเป็นแถว เพราะเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝา ไม่ได้เพียงแค่เพลงไพเราะ แต่มันคือเรื่องราวของชีวิตจริง ที่หลายคนสัมผัสได้จากหัวใจ เนื้อหาของเพลงเล่าถึงความฝันของคนธรรมดาที่ต้องผ่านความลำบาก ความเหนื่อย ความท้อ แต่ยังไม่ยอมแพ้ ยังเขียนฝันไว้ แม้มันจะอยู่แค่ข้างฝา และเมื่อเสียงของต้นข้าวสุปรียามาถ่ายทอดบทเพลงนี้ เสียงใส ๆ แต่ทรงพลังของเธอกลับทะลุเข้าไปในใจของผู้ฟัง เหมือนเป็นเสียงจากหัวใจของลูกหลานบ้านๆ คนหนึ่ง ที่กำลังบอกกับโลกว่า ถึงจะเกิดมาธรรมดา แต่เราก็มีความฝันเหมือนกันนะ แฟนคลับหลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวจนเลยค่ะว่า ฟังแล้วน้ำตาไหล เหมือนเห็นภาพตัวเองตอนลำบาก เพลงนี้คือกำลังใจของชีวิตจริง ๆ บางคอมเมนต์เขียนว่า พ่อแม่ส่งเรียนด้วยความยากจน ฟังแล้วคิดถึงท่าน กว่าจะมายืนจุดนี้ได้ต้องผ่านอะไรมามากมาย เพลงนี้โดนใจสุดๆ เสียงต้นข้าวเหมือนปลอบใจคนสู้ชีวิตทุกคนเลยค่ะ และไม่ใช่แค่แฟนเพลงทั่วไปนะคะ แม้แต่ผู้ใหญ่ในวงการหมอลำลูกทุ่งก็ยังเข้ามาชื่นชม เพราะต้นข้าวถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างลึกซึ้ง เสียงใสแต่ทรงพลังเต็มไปด้วยความรู้สึกจริง ๆ หลายคนบอกว่า เวลาฟังเพลงนี้จากต้นข้าว เหมือนย้อนไปเห็นชีวิตตัวเอง บางคนเคยลำบาก บางคนยังอยู่ในจุดที่กำลังสู้ แต่ทุกคนรู้สึกเหมือนกันว่า เสียงของต้นข้าวให้กำลังใจอย่างเหลือเชื่อ บางคอมเมนต์บอกว่า น้องต้นข้าวคือเสียงของคนที่ยังไม่ยอมแพ้ อีกคนหนึ่งเขียนว่า อยากให้คนท้อได้ลองฟังเพลงนี้ แล้วจะมีกำลังใจลุกขึ้นอีกครั้ง และนั่นแหละค่ะคือพลังของศิลปินจริง ๆ ศิลปินที่ไม่ได้แค่ร้องเพลงให้เพราะ แต่ร้องด้วยใจ และต้นข้าวสุปรียาก็คือศิลปินแบบนั้น จากวันแรกที่เธอก้าวขึ้นเวทีด้วยความฝันเล็กๆ จนถึงวันนี้ที่เสียงของเธอกลายเป็นไวรัลทั่วทั้งประเทศ มันคือการเดินทางที่น่าชื่นชมมากจริง ๆ แม้จะยังเป็นสาวน้อยบ้านๆจากภาคอีสาน แต่เธอกลับมีพลังในเสียงที่ยิ่งใหญ่ เสียงที่ไม่ต้องตะโกน แต่คนฟังรู้สึกได้ และก่อนอื่นแอดมินจะนำคลิปเพลงนี้มาลงให้ฟังกันใต้คอมเมนต์นะคะ เพราะเอาลงโดยตรงอาจจะติดลิขสิทธิ์ได้ค่ะ สำหรับแฟนคลับที่ติดตามกันมานาน ต่างรู้ดีว่า ต้นข้าวไม่ได้เพิ่งมีชื่อเสียงจากคลิปนี้ แต่เธอคือศิลปินที่ขยัน อดทน และสู้มาตลอด ไม่ว่าจะขึ้นเวทีเล็กหรือเวทีใหญ่ ไม่เคยมีคำว่าไม่เต็มที่ ทุกครั้งที่เธอจับไมค์เสียงของเธอจะส่งต่อความรู้สึกไปถึงคนฟังได้เสมอ และเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝา ก็คือเครื่องพิสูจน์ชัดเจนที่สุดค่ะ ตอนนี้หลายคนเริ่มเรียกน้องต้นข้าวว่า ดาวเสียงแห่งความหวัง เพราะทุกครั้งที่เธอร้องไม่ใช่แค่เพลง แต่คือกำลังใจ แฟนคลับต่างร่วมกันแชร์คลิปนี้พร้อมข้อความให้กำลังใจมากมาย บางคนบอกว่าดู10รอบก็ยังน้ำตาไหล บางคนถึงกับพิมพ์ว่าอยากจะเจอตัวจริงต้นข้าวสักครั้งในชีวิต และนี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของน้องต้นข้าว สุปรียา ศิลปินที่ไม่ได้มีแค่เสียงไพเราะ แต่มีหัวใจที่บริสุทธิ์ และส่งพลังบวกให้กับทุกคนที่ได้ฟัง ตอนนี้หลายเพจและหลายช่องข่าวบันเทิงต่างก็หยิบเรื่องนี้ไปพูดถึงพร้อมชื่นชมในความสามารถของน้องต้นข้าว จนกลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สำคัญในวงการลูกทุ่ง เสียงเล็กๆ จากสาวน้อยคนหนึ่ง แต่กลับสะกดใจคนฟังทั้งประเทศ นี่สิคะ ต้นข้าวสุปรียาของแท้ และถ้าคุณผู้ชมยังไม่ได้ฟังเพลง เขียนฝันไว้ข้างฝา ที่น้องต้นข้าวร้องไว้ในคลิปนั้น แอดมินแนะนำเลยค่ะว่า ลองเข้าไปฟังดูสักครั้งในแอปต่างๆ พิมพ์เข้าไปเลยว่า เขียนฝันไว้ข้างฝา น้องต้นข้าว แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมคลิปนี้ถึงมียอดวิวเกือบ 10 ล้าน และทำไมคนถึงพูดถึงเธอไม่หยุดจนถึงตอนนี้ ปิดท้ายคลิปนี้แอดมินอยากจะฝากไว้สั้นๆว่า เสียงเสียงหนึ่งอาจเปลี่ยนวันทั้งวันของใครบางคนได้ และเสียงของต้นข้าวก็ทำให้หลายคนลุกขึ้นมาสู้ต่อ นี่คืออีกหนึ่งพลังแห่งดนตรีที่ไม่ต้องการคำอธิบาย เพราะทุกครั้งที่ได้ฟัง หัวใจก็พูดแทนทุกอย่างแล้วค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ฟังคลิปนี้หรือยัง ถ้ายังอย่ารอช้า ไปฟัง แล้วกลับมาบอกแอดมินหน่อยสิคะว่า คุณรู้สึกอะไรเมื่อได้ยินเสียงของน้องต้นข้าวในเพลงนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าว และศิลปินบ้านเราทุกคนด้วยนะคะ
เพลงไหนที่เป็นของ 4S ร้องไปเลยลูก ไม่ต้องกลัว ไม่ปรบมือได้ไงคะคุณปู่ใจดีใจดีขนาดนี้ กราบสวัสดีคุณปู่มานิตนะคะ คุณปู่ก็น่ารักมาก คุณปู่ใจดีมากนะคะ แล้วก็ได้รับคำสอนคำแนะนำมาหลายเรื่องเลยนะคะ ว่าเราอยู่ในวงการลูกทุ่งนะคะ เราต้องขยันหมั่นเพียร ต้องฝึกซ้อมเยอะๆ ต้องคิดเชิงบวกเสมอนะคะ แล้วก็ต้องเคารพรักครูบาอาจารย์ทุกท่าน พ่อครูแม่ครู ก็ได้รับคำสั่งสอนคำแนะนำนะคะ จากปู่มานิต